วันนี้ได้เดินทางมายังอบต.ภูคา หลังจากนั้นตามหนังสือเชิญของอบต.ให้ผมมาทำหน้าที่บรรยายว่าด้วยอำนาจท้องถิ่นตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญในหมวด สิบสี่ มาตรา สองสี่เก้าถึงสองห้าสี่ และในขณะเดียวกันนายกอบต.เนี่ยได้ทำหนังสือขอ ใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้เพื่อไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฝากหนังสือผมไปเพื่อที่จะมาทำการก่อสร้างที่ทำการองค์การบริหารตำบลภูคาวันนี้ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วการบรรยายและการทำหน้าที่เสร็จสิ้นลงต้องขอบคุณท่านนายกและทุกท่านสมาชิกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ทำให้ภารกิจของสมาคมเสร็จสิ้นลงต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมาก